ซิมอีกรอบครับพี่น้องครับซิมเบิง
ปันมือกับ ลงลงกองเร็ว ลงกองเร็ว กองลงเร็ววันนี้เออ กองลงลงลง
ได้เลยแล้วเกมไม่ได้ตั้มแกเต้นอยู่อัน
แต่มึงไม่ห้ามมันหลงรุง
มือนี้นะครับขอบคุณคุณเอกชัยกันด้วยกันแล้วกัน
อ๋อปากกาวดีครับ
เดี๋ยวก็บอกว่าจะจะได้ปลาเล่นงาม
อ่าถึงเวลาครับเนี่ยช่วงเนี้ยผมรอคอย ช่วงของการชิมครับพี่น้อง อ่า นี่คือฝีมือ ปลาเอกชัยศรีวิชัย มาชิมหน่อย
เดี๋ยว สู้จะเวงได้ปะ
โอ้ย
เขาจะแบบคือ
ร้อยครับ
สู้จะเวงได้ปะ
จะวิ่งกันก็
แม่ให้กูเลย ก็หญิงครับ
ได้แล้ว
อันนี้หนูเวงเดี๋ยวอายุโป่งอ้วน เดี๋ยวไปเตงควัดกันใช่ไหม
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่แม่
มันเกิดปีไหน
ปีไอ้มาทิ้งครับ
ปีลูกตอนด็อกใช่ไหม
ปีตกตอนดอก
ปีที่ว่าเรียนล้นหมากเรียน
เรียนเล่นมาครับ
ใช่ นี่แม่มึงไม่ได้อะไรเลยจริงๆไง
อืมโรง
โอ้ยลง
ยั่วยั่วไม่ต้องกลัวว่าอยู่ภาคไหน ภาคกลางเหนือใต้จัดส่งไป